มาตามครับเพื่อนๆ สวัสดีครับทุกท่านครับผม วันนี้จะพามาพบกับอ่าวัวน้อยจอมซนนะครับผมหรือว่าวัวน้อยชอบเที่ยวนะครับผมติดเพื่อนครับผม ไม่ต่างกับคนเลยนะครับนี่ครับคุณยายต้องได้มาตามวัวน้อยกลับครับผมนู่นวิ่งดูละวิ่งดูละ มาตามวัวน้อยกลับเรานะครับผมนี่ครับต้องเอาแม่มารับด้วยนะครับแม่นี่มีนี่แม่เขาแม่เขาตัวขาวๆนี่ครับแม่เขาแม่เขา นี่นี่แล้วเขาจะมามีเพื่อนครับมีเพื่อนวัวน้อยสองตัวครับนี่ครับ ก็มีเพื่อนนะครับผมเป็นบีเป็นเพื่อน เพื่อนวัวน้อยสองตัวครับผมนั่นใช่ไหมครับนี่นี่นี่ตัวเขาครับผมนี่นี่ตัวนี้นี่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  นี่ยังยังติดเพื่อนครับยังห่วงยังห่วงเที่ยวอยู่ครับผม ยังไม่ยอมยังไม่ยอมจะจะกลับเลยครับนี่ก็ค่ำแล้วมืดแล้วครับไม่ยอมเลยครับ ไม่ยอมเข้าคอกครับผมคุณยายต้องไปตามครับนี่คุณยายไปละไปละ คุณยายสมรไหมครับผมยายสมรไปตามวัวน้อยแล้วครับไม่ยอมครับยังยังอยากจะเที่ยวอยู่ครับยังอยากจะเที่ยวอยู่ เหมือนเด็กเลยครับผมมันเด็กจริงๆครับผมอื ไม่ยอมครับจะไปเที่ยวอย่างเดียวเลย อ่านี่ครับคุณยายสมรต้องเอาวาอ่า เพื่อนเพื่อนพี่ๆนะครับมาด้วยครับตัวนี้ครับผม ครับ เดี๋ยวผมซูมไปดูใกล้ๆนะครับวัวน้อยเจ้าสมแม่ก็รอครับแม่ก็รอเขานี่ แม่ก็รอรอหนูน้อยอยู่นะครับ เมื่อไหร่จะกลับมาสักทีเนาะแม่มาตามแล้ว แม่มาตามแล้วเหมือนคนเลยครับแม่มาตามแล้วยังไม่กลับบ้านครับโอ้โห ดูครับ นี่ นี่นี่เจ้าตัวจิ๋วนี่ครับนี่นี่เจ้าจิ๋วนี่นะครับเจ้าแสบ ไม่ยอมกลับบ้านคุณยายต้องมาตามครับเจ้าแสบเจ้าแสบแสบจริงๆดูนะครับผมเพื่อนๆไปส่งพี่ๆนะครับผมส่งพี่ๆเขาเข้าคอกเข้าเล้าแล้วนะครับผมเข้าเล้า นะครับ ส่งเข้าเล้าแล้วทีนี้ก็ แม่แม่มารับกลับบ้านละเนี่ย เอาครับผมทีนี้ครับเจอจิโก้ครับผมเจอเด็กที่นะครับผมโอ้โห หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดตัวครับผม โอ้โห แปดตัวครับโดนลุมครับผม ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้โห นี่ครับมาแล้วครับมาแล้วสองแม่ลูกมาแล้วดูครับ จอมซนจอมซนแม่ต้องตามกลับบ้านครับผม
ก็ว่าชัดนั่น
เออ
คุณสิกัดคอก
ดูดูดู ดูความแสบของเขาไอ้ตัวเล็ก โอ้โห มาเที่ยวไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องครับผม คุณตาคุณยายต้องไปตามกลับบ้านครับนี่เอาแม่มารับด้วยนะ <laughs> ถ้าแม่ไม่มาไม่มาด้วยนะครับผมหนีเที่ยวครับ <laughs> หนีเที่ยวไปกับพี่ๆครับผมพี่ๆของนี้ก็จะมีอ่า อ่าวัวรุ่นพี่อยู่ครับผมนี่หนีเที่ยวครับหนีเที่ยว <laughs> โอ้โหเหมือนคนเลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> หนีแม่เที่ยวเขาไปรุ่นไปรุ่นไปรุ่น <laughs> เบบี โอ้โห โอ้โห ไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องมืดค่ำแล้วไม่รู้กลับมาเองนะ อืม เหมือนคนเลยครับผม ไม่ต่างกันเลยครับ พ่อแม่ไม่เรียกกลับบ้านก็ไม่กลับอ่ะเพราะผมเป็นเด็กๆนี่ครับมาเห็นเห็นคนแล้วยังไม่เห็นวัวอีกครับผม <laughs> ไปไป <laughs> เหนื่อย <laughs> ไม่ใช่ใกล้ๆนะครับผมเพื่อนๆ <laughs> ไกลเหมือนกันนะ นี่ครับคุณยายคุณยายต้องมา <laughs> คุณยายคุณตาบอกว่าทั้งสองคน บางทีเขาดื้อเขาเขาไม่อยากจะมาครับผม เลยต้องมาช่วยคุณยายด้วย เอาเสียงข่มไว้ก่อนครับ นี่เจ้าตัวเล็ก ตัวเล็กชอบเที่ยว แม่อยู่นี่นะครับแต่ว่าลูกหนีไปเที่ยวนู่น ไปอยู่กับฝูงวัวของป้า นี่เขาจะมีสองแม่ลูกเขาครับผมนี่ โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปวัวน้อยจอมป่วนนะครับวัว วัวน้อยหนีเที่ยว <laughs> เรียบร้อยเข้าเราเรียบร้อยนะครับนี่โอ้ย baby baby มานี่ baby อะ baby อืม อืมครับแม่เขา อืม เบบีมาคราวที่แล้วยังไม่ยังไม่คลอดครับเพิ่งท้องมาตอนนี้คลอดเรียบร้อยแล้วมาน้อยเบบี ชื่อชื่ออะไร ยาย ชื่ออะไรเหรอ กุมภาโอ้น้องกุมภาครับผม เพิ่งคลอดเดือนกุมภาพันธ์ชื่อว่าน้องกุมภาพันธ์ ครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณเพื่อนทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนะครับขอบคุณมากๆนะครับผม ก็เป็นคลิปเรื่องราวครับผม คนเลี้ยงวัวหรือเกษตรกร หรือว่า วัวน้อยจอมแก่นวัวน้อยหนีเที่ยวบ๊ายบาย <laughs>